มานั่งรับลม แล้วก็ตากแดดอยู่ริมทะเลนะคะ ตอนนี้ สวัสดีค่ะ ชาว Marketing เสี่ยวทั้งหลายนะคะ ชาว เอส อี โอ นะคะ วันนี้ดิมอยู่ที่เอ่อโรงพยาบาลเมลเบิร์น ใช่ไหม น่าจะใช่นะ แต่ว่าคือตรงเนี้ยมันเป็นแบบ coffee shop แล้วมันก็จะติดกับถนนที่มี tram วิ่งนะคะ ดิมก็มา stop ที่นี่ก่อนเพราะว่าต้องเปลี่ยน tram ไปอีกเส้นหนึ่ง ก็วันนี้ดิมมีสัมภาษณ์งาน Professional Job ที่เมลเบิร์นนะคะ เป็นครั้งแรกของดิมเลยที่ได้มีโอกาสสัมงาน Marketing นะคะ ตอนนี้ก็แบบเตรียม paper ตั้งแต่ที่บ้านแหละ แล้วก็มีในโทรศัพท์อีกนิดนึง แล้วก็อันนี้จะมาเคลียร์ก่อนว่าโอเคเราจะต้องแบบเริ่มแนะนำตัวยังไง สิ่งที่เราไม่คุ้นชิน keyword ไหนที่เราแบบจำไม่ค่อยได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมานั่งรีวิวก่อนรอบนึง แล้วก็ เอ่อจะเคลียร์ให้มันให้มันคล่องๆเนาะแล้วก็แบบอัดกาแฟนะ อันนี้คืออัด flat white หัวใจมันจะได้ตื่นเต้นตื่นเต้น อากาศไม่ได้ร้อนมากนะคะ แต่ก็กินกาแฟร้อน โอเค เอ่อจะบอกว่าตื่นเต้นมากเลยนะ แล้วก็ ดีใจดีใจมากที่ได้ได้กลับมาสัมภาษณ์งาน Marketing อีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะว่าดิมลาออกจากบริษัทมาได้ประมาณ สาม เดือนเนาะ พฤศจิกาแล้วก็มาย้ายมาอยู่ออสสองเดือนนะคะ ก็ห่างหายจากงานไป ก็ได้ไปทำงานอื่น แล้วก็รู้สึกว่าเราคิดถึงงาน เราอยากกลับมาทำงาน Marketing อีกรอบนึง เออ ดิมก็เลยตัดสินใจสมัครนะคะ แล้วก็ โดนเรียกโดนเรียกสับกันเนาะ โอเค เดี๋ยววันนี้ผลเป็นเป็นยังไงนะ ออกจากห้องมาดิมจะเปิดกล้องอัดคุยกับทุกคนเลย เพราะว่าอยากให้รู้แบบ feeling ของการมาสัมที่นี่ว่ามันเป็นยังไง เพราะว่ารู้สึกว่าเก็บไว้นานๆเนี่ยความ ความ ดีใจมันจะหดหายไปนะคะ โอเค เดี๋ยวดีมรีวิวอีกรอบนึง แล้วก็จะรีวิว manager นะคะ ที่มาสัมดีมวันนี้ก่อน ไปศึกษาเขานิดนึงว่าเขาเป็นใครมาจากไหนนะ เพื่อที่จะได้แบบรู้ feeling เวลาคุยกันนะคะ <sighs> ตื่นเต้นเนาะ <laughs> ไม่ได้ตื่นเต้นแบบนี้มานานแล้ว ตื่นเต้นเพราะว่ามันเป็น culture ใหม่ด้วย เป็นภาษาอังกฤษ ร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วย แล้วก็เป็น culture ที่เราไม่ ไม่คุ้นชินนะคะ เพราะว่าที่นี่ลูกค้าก็จะเป็น ลูกค้าที่เมลเบิร์นเลยนะคะ หรือว่าเป็นเมืองอื่นอะไรเงี้ยค่ะ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ย culture ก็จะต่างกับที่ไทย มันก็เลยทำให้เราคาดเดาได้ยากว่าเราจะต้อง feeling mood and tone ยังไงอะไรเงี้ยเนาะ โอเค เดี๋ยวไปเคลียร์เอกสารก่อนนะคะ ทุกคนเสียงดังหน่อยนะ มันน่าจะมีลมเยอะมากแน่เลย แต่ว่าร้านกาแฟมันปิดหมดแล้วนะคะ ดิไม่รู้ว่าจะไปนั่งที่ไหนแล้ว ดิก็เลยรู้สึกว่านั่งตรงนี้ก็มันไม่ร้อนเลยนะ มันหนาวมากเลยนะทุกคนตอนนี้ คือดีมเพิ่งออก อุ้ย เพิ่งออกจากห้องสัมภาษณ์นะคะ เอ่อ ใช้ระยะเวลาคือตั้งแต่บ่ายสาม ถึงประมาณสามโมงสี่สิบอะค่ะ ประมาณสี่สิบนาทีเนาะ คือมันเป็นอะไรที่แบบว่าที่เราเตรียมสคริปต์มาใช่ไหมคะ แบบหลายๆอย่างที่เราเตรียมไว้อะไรอย่างเงี้ย มันไม่ได้ใช้ทั้งหมดนะทุกคน <laughs> มันไม่ได้ใช้เลยแล้วกันเนาะ คือเหมือนพอ พอไปถึงเนี่ยเรานั่งเราก็เออทักทายกันด้วยการจับมือใช่ไหมคะ ปกติถ้าอยู่ไทยอ่ะเราก็จะใช้แบบสวัสดีอะไรอย่างงี้ใช่ไหม แต่อยู่นี่ก็คือเขาจะ shake hand ใช่ไหมคะ ก็คือนั่งเสร็จปุ๊บ เขาก็ใส่ใส่ใส่แล้วก็ยิงคำถามแบบตรงจุดเลยค่ะ อันนี้ทำยังไง อันนี้ทำยังไง แบบนี้ยังไง ถ้าอย่างนี้ทำยังไง แล้วแบบนี้เป็นแบบนี้ไหม โครงสร้างอันนี้เป็นยังไง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะเป็นแบบนั้นทั้งหมดเลย เอาง่ายๆก็คือเป็นใน part operation ถ้าใครทำทำเป็นคนทำอยู่แล้วเนาะ ในแพลตฟอร์มต่างๆ ก็น่าจะตอบได้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ส่วนใน part management อย่างเงี้ยดิมว่า part เนี้ยเขาอาจจะถามเราเป็นเป็นแบบ เอ่อคำพูดไม่ได้นะ เพราะในส่วนนี้มันต้องแบบดูในเรื่องของการทำงานอีกทีนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่สุดท้ายเนี่ย core core หลักๆของการทำงานที่เราทำ digital marketing มา มันโอเคไหม แล้วก็อย่างที่นี่เนี่ยที่ดีไปสัมอะค่ะ เขาก็จะ deep down เรื่อง เอส อี โอ ค่อนข้างเยอะมากๆ แล้วก็ถ้าใครเอ่อเหมือนกับประมาณว่ารู้เรื่อง coding อะไรอะนะคะ คือให้เราอะใส่เก็บเก็บข้อมูลไว้เยอะๆนะ แล้วเวลาเราพูดออกไปเขาจะเข้าใจ เพราะว่าบริษัทที่ดีไปสับอะค่ะเขามีลูกค้า ที่ทำ เอส อี โอ กับเขาเนี่ยอยู่ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยทุกคน แล้วอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์อะก็คือเป็นแบบโซเชียลมีเดียธรรมดานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยที่เนี่ยเขาก็จะแข็งเรื่องแบบ เอส อี โอ แล้วก็แบบเรื่อง coding technical on page off page ทั้งหลายเนี่ยคือ basic อยู่แล้วนะ แต่ถ้าสมมติว่าใคร advance หน่อยอะค่ะ ก็เป็นในเรื่องของ tracking data อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะเป็น part step ถัดมา แล้วก็มันสื่อถึงว่าเราอะสามารถทำงานร่วมกับ developer ได้ไหม เพราะว่าที่เนี่ยเขาก็จะมีทีม developer ของเขาเองนะคะ เป็น in house เลย คือไม่ได้จ้างข้างนอก อย่างดีมโชคดีหน่อยตรงที่ว่า ดีมมีเพื่อนร่วมงานที่เป็น develop developer in house อยู่แล้ว คือเราทำงานด้วยกัน เรามี issue อะไร เรามีสิ่งไหนที่มันต้องพูฟณตอนนั้น คือเราคุยกับเขาได้เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ รวมถึงคนออกแบบด้วย คืออันเนี้ยเขาถามดีเหมือนกันนะว่าคือคุณอะเคยเคยทำงานร่วมกับใครใช่ไหม ก็จะมีทีมออกแบบใช่ไหมคะ บริษัทใหญ่หน่อยเขาก็จะมีแบ่งเป็น ยู เอ็กซ์ ยู ไอ ที่ที่ทำงานด้วยกัน แต่ถ้าบางบริษัทก็อาจจะไม่ได้มีแบ่งใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นน่ะเราเคยทำงานกับทีม ยู เอ็กซ์ ยู ไอ นะ เราเคยทำงานกับ graphic design เขาจะถามว่าเอ่อคุณจะต้องแบบ brief graphic design ยังไงแบบ graphic team ยังไง เพื่อให้งานชิ้นนี้ไปทำอะไร ถ้าลูกค้ามีอย่างนี้ต้องบีฟงานแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือคือเราต้องตอบในฝั่งที่เป็น graphic team ด้วย และเราก็ต้องตอบในฝั่งที่เป็นเขาเรียกว่าเป็นงานของฝั่งเราด้วยนะ อย่างสมมติยกตัวอย่างใช่ไหมดีไซน์เนี้ยเราทำออกไปเพื่อ awareness ทุกคนพอจะนึกภาพออกไหม awareness เอ๊ะ อะถ้าอย่างสมมุติว่าดีมดีมีมีแบบในทีมใช่ไหมคะดิมจะถามว่าสมมติเราไม่รู้จักแบรนด์นี้เลย เราแบบ zero ไม่รู้จักอะไรยังไง เออ เราจะ awareness ออกไปยังไงบ้าง awareness ออกไปยังไงบ้าง เราลองนึกถึงสื่อใช่ไหมคะ สื่อก็จะมีแบบดุกดิกได้ เป็นวิดีโอไหม เป็นแบบ picture อย่างเดียวหรือเปล่า mood and tone จะต้องเป็นยังไง แล้วก็ณตอนนั้นอะสถานการณ์ณตอนนั้นนะคะในในที่เราอยู่ณช่วงเวลานั้นประเทศที่เราอยู่อะมันกำลังเป็นแบบไหนเทรนด์คืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะต้องเอาตรงเนี้ยมารวมยำรวมกันทั้งหมด แล้วก็มาดูว่าโอเคมันจะไปแบบไหนต่อได้บ้าง แต่ทีนี้ความยากความยากเนาะอันนี้เท่าที่ดีแบบว่าทำมาใช่ไหมคะ คือถ้าสมมติว่าคุณทำงานในบริษัทที่มีความแบบเขี้ยวนิดนึง policy เยอะ แบบนี้ไม่ได้แบบนี้ไม่ได้แบบนี้ไม่ได้ต้องให้เอ่อทีมกฎหมายดูก่อนอย่างเงี้ยอันเนี้ยคือยากมากสำหรับนักการตลาดนะคะ เพราะว่าเราจะไม่สามารถแบบ feed อะไรก็ได้ตามใจเรานะทุกคนมันจะต้องแบบมีบรรทัดฐาน แต่ว่าไม่ใช่ว่าทำไม่ได้นะ คือคือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันอาจจะยากขึ้นมาหน่อย แต่ว่าเราก็ต้องหา solution มาทำยังไงก็ได้ให้มัน awareness ได้อย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นการบีบงานชิ้นเนี้ยค่ะ ให้กับทีมกราฟิกเนี่ยก็จะต่างกันแล้ว แต่ความแต่ความยากใน step ถัดมา ก็คือทำยังไงล่ะให้คนที่เป็นทีม graphic design เนี่ยเขาเข้าใจในแบบเดียวกับเราว่าชิ้นงานชิ้นเนี้ยจะต้องไปออกออกไปหาลูกค้ากลุ่มนี้ อย่างโดยปกติที่ดิมทำเลยนะ ดิมจะมีข้อมูลมา support อย่างสมมติว่าดิมอยากได้ target นี้นะคะ อยู่ที่ประมาณเนี่ยเขาเล่น Facebook เนี่ยอยู่ที่ประมาณ สาม ล้านนะคะ สาม ล้าน user เรามี budget เท่านี้อะสมมติ ซี อี โอ ให้ budget ดิมมาเท่านี้ใช่ไหมดิมต้องการ awareness ไปหาคนกลุ่มนี้ประมาณเศษส่วนเท่านี้ ซึ่งปกติแล้วไม่ว่าจะโปรเจกต์อะไรก็ตามแต่ค่ะ เราจะมีการการกำหนดเอ่อ placement segment อะไรอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นเพศอายุถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นไอ้สามล้านเนี่ยใน interesting แบบเนี้ยความสนใจแบบเนี้ยมันจะไม่ได้มา สาม ล้านเต็มๆอยู่แล้ว เพราะว่าอย่างช่วงอายุอย่างเงี้ยเราก็จะมีช่วงอายุใช่ไหมคะ อย่างตอนนี้ไทยมันคือต่ำกว่า ยี่สิบ ไม่ได้แล้วใช่ไหมใน Facebook มันต้องมากกว่า ยี่สิบเงี้ย ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นะ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะได้มาส่วนหนึ่งอย่างเงี้ยเราก็จะเอ้ยโอเค เราอยากทำดีไซน์ให้กับคนกลุ่มนี้ เพศนี้อายุเท่านี้ เพื่อที่จะเป็น serve product นี้ เราจะต้องแบบไหนเงี้ยค่ะ อันนี้คือแบบ deep down นะนี่ว่าหลาย ๆ คนน่าบางคนก็น่าจะทำแบบนี้อยู่แล้วนะ แต่ว่าถ้าใครที่อย่างน้องๆนะคะกำลังจะก้าวเข้ามาตรงนี้เนี่ย การที่เราเอ่อต้องรู้ role ของคนอื่นเขาเนี่ยมันเรื่องสำคัญนะ มันหมายความว่าเขาเรียกว่าอะไรล่ะ เราเรียกว่าการทำงานร่วมกับตำแหน่งอื่น ๆ แล้วเรารู้ว่า scope การทำงานเขาเป็นยังไง หรือพื้นฐาน basic เขามีแบบไหน แล้วถ้าต้องทำงานชิ้นเนี้ยเราต้องเติมอะไรให้เขาบ้างอะค่ะ มันจะทำให้ผลงานที่ได้ออกมา มันมัน achieve เป้าไปด้วยกัน แล้วเราจะไม่เสียเวลาทุกคน คือเราจะไม่เสียเวลามานั่ง edit มานั่งตรวจ มานั่งแก้ไข เพราะเรา go ไปด้วยกันแต่สุดท้ายอะดีมจะ base ที่ฐานข้อมูลนะคะ ทุกบริษัทเนี่ย ถ้าถ้าเราเข้าไปแล้วเขามีข้อมูลอยู่แล้วเนี่ยมันก็จะง่ายหน่อย เราก็ไป analyze เนาะแล้วก็ไปศึกษาข้อมูลนะคะแต่ละ product แต่ถ้าบริษัทไหนเนี่ยยังไม่มีดิมเชื่อว่าบางทีก็มีโซเชียลมีเดียบ้างอยู่แล้ว เราจะเห็นข้อมูลหน่อยๆอยู่แล้ว แต่ตัวเว็บไซต์เนี่ยมันจะเป็นตัวเก็บข้อมูลได้เยอะที่สุดอยู่แล้ว แล้วก็เป็น direct กันนะคะหมายถึงว่าข้อมูลที่ลูกค้าตรงมาที่เว็บไซต์เรา ความแม่นยำก็จะเยอะกว่ามากกว่าการที่เรา aware ad แบบเข้าไปใน Facebook หรือ ไอ จี อย่างเงี้ย ซึ่งอันนั้นอะเราเหมือนไปหว่านแหอะไรอย่างเงี้ยแล้วค่อยหาจับปลาที่มันตรง target เราออกมากว่าจะเป็น conversion น่ะเราต้องเสียเงินเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็บ่นเยอะนิดนึง โอเค มันก็จะเป็นประมาณนี้ ทีนี้ next step ถัดไปนะคะ คือตอนเนี้ยเอ่อตอนนี้นะมี สอง แบบกับการที่สัมภาษณ์วันนี้ก็คือ หนึ่ง เอ่อ next step สัมภาษณ์อีกรอบหนึ่งนะคะเอ่อสัมกับอีกอีกท่านหนึ่งในบริษัท หรือถ้าสมมติว่าเขาพอใจแล้วเขาเขาตอบรับแล้ว ก็คือวันนี้ผ่าน next step ก็คือตกลงในเรื่องของวันเวลาทำงาน แล้วก็ period ในการที่จะทำงานแล้วก็เรื่อง salary นะคะ เออเนี่ยทุกคนดิมดิมดิมดีใจมาก ดีใจแบบบอกไม่ถูกมากๆมากๆนะคะ แล้วก็มันจะมี in detail ในการที่เราสัมภาษณ์หลายอย่าง ในเรื่องของการที่เราเป็น Marketing มาจากไทยแลนด์ ไม่แย่นะ ไม่แย่เลย คือดิมอาจจะไม่ได้ไปที่อเมริกา หรือดิมอาจจะไม่ได้ไปประเทศที่ที่ดิมก็นึกไม่ออกนะ เท่าที่ดิมนึกออกก็คืออเมริกาเนี่ยน่าจะจุดสูงสุดของของ advertise แล้ว เพราะว่าบริษัทใหญ่ๆ หลาย ๆ ที่เขาก็มาจากอเมริกาใช่ไหมคะ เขาก็จะมีตัว Data เยอะ แล้วก็มีคนหลากหลายในการที่จะ test product ใด product หนึ่งออกมา แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นดิมก็มองว่าออสเตรเลียก็ก็เป็นมีมีมีหลากหลายเชื้อชาติแล้วก็ business เหมือนกันนะคะ เรารู้สึกว่าเอ้ยเราเป็นนักการตลาดมาจากไทยอะแล้ววันนี้เราได้มาสัมกับกับบริษัทที่ที่เป็นเอเจนซี่ใช่ไหมคะ มันไม่แย่เลย เพราะว่าในส่วนตัวดิมนะดิมมองว่าอ่า culture ประเทศไทยอะค่ะ ไม่ว่าแพลตฟอร์มไหนมาเรา welcome เขาทุกแพลตฟอร์มอะทุกคนแล้วก็ยินดีที่จะลองใช้อะนะคะแบบเปิดใจก่อนโดยไม่ได้ตั้งกำแพงว่าฉันจะไม่ทำอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นอะเราก็จะได้ Data ค่อนข้างเยอะในการแบบใช้ Facebook หรือ ไอ จี อย่างเงี้ยค่ะ อย่างที่นี่เองเนี่ยเขาก็จะมีความแบบว่าไม่ได้ติดโซเชียลมีเดียขนาดนั้นเนาะ เพราะฉะนั้นคนที่เขา specialist ด้านแบบ ไอ จี Ad หรือ Facebook Ad เนี่ยไม่ได้เยอะเลยทุกคน แล้วดิมเชื่อว่าถ้าน้องๆ หรือพี่ๆ ที่อยู่ไทยอะค่ะ แล้วทำงานสายนี้มา แล้วมาอยู่ที่ออสเตรเลียแล้วอยากลอง challenge ตัวเองใช่ไหมดิมว่าไม่ไม่ไม่ยากนะ คืออย่าฟังคนอื่นเยอะ อันนี้ดิมให้ข้อหนึ่งนะ คืออย่าฟังคนอื่นเยอะ เพราะว่าบางทีอะเรามาอยู่อะมันจะมีวันที่เราไม่ได้เข้มแข็งขนาดนั้น เราไม่ได้แข็งแกร่งทุกวัน แล้วถ้าณวันนั้นอะวันที่เราไปฟังคนอื่นเยอะๆ แล้วมันเป็นมันเป็นสิ่งที่แบบว่าทำให้เราท้ออะมันจิตตกเลยนะทุกคนแบบเราต้องเข้มแข็งมากๆนะ บางทีแบบเรารู้ว่าช่วงนี้เราไม่ strong อะเราก็อย่าไปฟังคนอื่นเยอะคือฟังได้ให้มันเป็นแบบเฮ้ยจริงเหรอ เฮ้ยมันจะทำไม่ได้หรออย่างเงี้ยให้ให้มาเป็นแบบ question อะแล้วเฮ้ยไหนลองดูซิได้เปล่าเงี้ยเออให้คิดแบบนี้นะดิมก็คิดแบบนี้เหมือนกันเฮ้ยจริงเหรอแบบเอ้ยเราเป็นแบบนักเรียนจากไทยอะเราจะไม่สามารถนั่งทำงานกับ เพื่อนเอ่อกับพี่ๆในออฟฟิศได้หรอแบบเขาจะไม่ welcome เราหรอเราจะใส่สูททำงานไม่ได้หรอคำว่าใส่สูททำงานก็คือหมายถึงว่านั่งออฟฟิศอะนะคะแล้วก็แล้วก็สามารถทำเงินจากการทำนั่งออฟฟิศทำงานตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ย เออสุดท้ายแล้วเราก็ลองเราก็ทำทำไม่ได้จริงเปล่า ไม่ได้จริงไหมอย่างเงี้ยค่ะก็เหมือนแบบลองลองก่อนแค่นั้นเลยไม่ต้องคิดอะไรต่อนะคือลองทำสมัคร เตรียมตัวแค่นี้แล้วก็มั่นใจในตัวเองว่าฉันทำได้ I do I can ท่องแค่นั้นค่ะ I do I can I do I can แล้วก็ยิ้มเยอะๆเพราะว่าดิมมองว่าคนไทยอ่ะจุดเด่นก็คือยิ้มยิ้มใช่ไหมคะยิ้มแบบยิ้มยิ้มเยอะแบบ welcome สดใสอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะรู้แบบคนข้างนอกมองเข้ามาเขาจะโอ๊ยรู้สึกแบบคนนี้น่าทำงานด้วยนะ friendly มันเขาเรียกว่ามันเป็น first impression นะคะดิมก็ยิ้มแบบยิ้มมากๆมากๆเหมือนที่ดิมยิ้มให้ทุกคนแบบว่ายิ้มแบบตลอดแล้วแบบฮะจริงเหรอคุณเคยไปไทยใช่ไหมมันดีมากเลยนะอะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยเนาะ ก็เดี๋ยว ถ้าได้เมล ไม่ว่าจะได้หรือไม่ได้นะอันนี้ดิมก็ทำใจไว้แล้วถ้ามันไม่ได้นะก็ไม่เป็นไรเพราะว่าจริงๆภาษาอังกฤษดิมไม่ได้ fluent นะคะก็เหมือนกับทุกๆคนอะที่แบบอยู่ไทยมาไม่ค่อยได้ใช้อะมันมันก็แบบมีมีจุดที่ผิดพลาดในการใช้ภาษาบ้างแต่แบบดิมสู้นะดิมสู้ <laughs> อธิบายไม่ได้ก็อยากจะอธิบายนะคะ โอเค เขาบอกว่าเดี๋ยว feedback ภายใน week นี้ไม่ก็ week หน้าสุดท้ายแล้วถ้าได้ไม่ได้ยังไงดีก็จะมาอัปเดตให้กับพี่ๆน้องๆเนาะถ้าได้ก็ก็จะมาแชร์ trick อะค่ะในการสัมภาษณ์การเตรียมตัวแล้วก็ทำยังไงเราจะอยู่ในสายนี้ต่อไปแบบ จะทำไปจนแก่เลยไหมหรือว่าจะเบนสายแต่ถ้าไม่ได้ยังไงก็ไม่เป็นไรดิมก็จะมาบอกเหมือนกัน <laughs> จะได้รู้สึกว่าเอ้ยเราต้องแก้ตรงไหนมีตรงไหนที่เราต้องปรับไหมอย่างเงี้ยค่ะก็ สู้ไปด้วยกันเดินไปด้วยกันใครๆเอ่อพี่ๆ Marketing ถ้ายังอยู่ที่ออสนะยังอยู่ตรงไหนของเมืองไหนในออสก็ได้นะเราก็ลองไปด้วยกัน apply ไปด้วยกันสู้ไปด้วยกันนะถือว่า คือดิมอยากให้แบบคนไทย ที่รู้เรื่องแบบ tech หรือดิจิตอลนะคะในประเทศไทยอ่ะสามารถแบบมาเฉิดฉายในเวทีต่างประเทศได้เพราะว่า ดิมอยากให้คนรุ่นหลังอะที่ไม่ได้มีโอกาสในเรื่องของเงินแล้วกันเนาะอย่างอย่างดิมเองอะดิมไม่ได้มีโอกาสในเรื่องของ budget เพราะว่าเราหาเองหมดเลยแต่งานสายเนี้ยมันพาให้ดิมได้มาอยู่ตรงนี้นะโดยที่เอ่อเราหาด้วยตัวเองแล้วกันใช้คำนี้เนาะมันมัน fulfill ความฝันเรามากๆเลยนะคะมันดีมากๆแล้วก็ณวันหนึ่งเราจะขอบคุณตัวเองที่ว่าวันนั้นเนี่ยเราตัดสินใจที่จะเลือกทางสายนี้เออรู้สึกไง <laughs> โอเคยังไงดิมฝาก subscribe ช่องไว้ด้วยนะคะช่องนี้เนี่ยดิมจะ feed ในเรื่องของการเรียนการสอนด้าน Digital Marketing แล้วก็ Financial นะ หลักๆดิมจะมีสองช่องนะคะมี Pakwalanit's me อันนั้นก็จะเป็นค่อนข้างแบบเป็นตัวตัวเองหน่อยแต่ถ้าเป็นช่อง Dim เอส อี โอ เนี่ยก็จะเป็นสายงานล้วนๆเลยนะคะถ้าใครอยากไปดูใน part หนึ่งของดิมก็ไปช่อง Pakwalanit's me นะโอเคยังไงก็ฝากช่องด้วยแชร์ได้นะมันจะน่าจะเป็นประโยชน์กับใครหลายๆคนเลยแหละ โอเคขอบคุณทุกคนที่อยู่ด้วยกันวันนี้นะ หรือว่าใครมาดูทีหลังก็ขอบคุณเหมือนกันนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ